สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ชวนชมรถสวยน่าใช้หนึ่งคันนะครับ สมาชิกท่านใดเน้นหารถแบบผ่อนเอาไว้ใช้งานนะครับ ลองมาชมรุ่นนี้นะครับ รถปี สองพันสิบสอง นะครับ MAZDA สอง นะครับ หนึ่งจุดห้า ออโต้ นะครับ ถ้าใครจะผ่อนก็เดือนละประมาณ สี่พันสี่ร้อย นะครับ หก ปี ใคร ห้า ปีก็ประมาณ ห้าพันสองร้อย นะครับ ลองเช็คลองชมดูได้ว่าสวยถูกใจสมาชิกหรือเปล่านะครับ ขึ้นอยู่กับความชอบและความพร้อมนะครับ ไม่มีเงินสดก็เน้นผ่อน ก็เอาผ่อนเบาๆเน้นใช้งาน คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้สมาชิกได้นะครับ รถใช้น้อยมากๆ ซื้อสดก็ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับ รถอยู่ที่ถนนกาญจนาภิเษกบางแคนะครับ ใครชอบสนใจตรงกับความต้องการนะครับ ที่เน้นหารถไว้ใช้งานอำนวยความสะดวก เดินทางใกล้ไกลสะดวกสบายนะครับ ใช้ทำงานใช้ท่องเที่ยวเดินทางสบายๆครับ หนึ่งจุดห้า ไม่กินน้ำมันครับ ตัวนี้ถือว่าเป็นรถประหยัด แล้วก็เป็นมือเดียวป้ายแดงใช้มาน้อยมากๆครับ หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักตัดต่อนะครับ มือเดียวใช้ประมาณ เก้าหมื่น กิโลเมตร แบบนี้น่าสนใจมากๆนะครับ ใครชอบสนใจหาไว้ใช้งานนะครับ รถปี สองพันสิบสอง หนึ่งจุดห้า ออโต้ Airbag เอ บี เอส กระจกพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้านะครับ ใครสนใจก็ไปดูรถทดลองขับนะครับ มีข้อมูลบางอย่างหายไปก็ลองเช็คข้อมูลในอินเทอร์เน็ตก็ได้นะครับ นี่นะครับ เก้าหมื่นแท้นะครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อ รับประกันไมล์ด้วยครับ เอาเป็นว่าถ้าชอบและถูกใจนะครับ เน้นหาไว้ใช้งานนะครับ ถ้าตอบโจทย์นะครับ ก็ลองเช็คลองชมไปดูรถทดลองขับตรวจสอบสภาพเอกสารได้เลยนะครับ ว่าท่านพร้อมและสนใจจริงหรือไม่นะครับ ไปดูรถก็จะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นครับ คันนี้มันซื้อง่ายครับ เนื่องจากเป็นมือเดียวป้ายแดงขึ้นศูนย์ตลอด แล้วก็ book service อยู่ครบ วิ่งมาแค่ เก้าหมื่น นะครับ ต้องบอกเลยว่าน่าสนใจอีกแล้วครับ สวยๆแบบนี้หาไว้ใช้งานคุ้มครับ อาจจะไม่ต้องซื้อคันละหลายแสนก็ได้ครับ ซื้อ สองแสน ต้นๆได้ใช้งาน ขึ้นอยู่กับความชอบและความพร้อมนะครับ บางคนอาจจะซื้อในราคาหลักหมื่น บางคนอาจจะซื้อในราคาหลักแสน ขึ้นอยู่กับว่าเราถนัดและชอบแบบไหน ไหวแบบไหนจัดแบบนั้นนะครับ จริงๆแล้วคันนี้ก็สวยมากๆเลยครับ หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักตัดต่อนะครับ รับประกันชอบสนใจเข้าใจตามที่แจ้งก็ไปดูรถทดลองขับได้เลยครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและรับชมนะครับ หวังว่าคันนี้จะสวยถูกใจไม่มากก็น้อยนะครับ ตอบโจทย์การนำไปใช้ในชีวิต เอื้ออำนวยความสะดวกทั้งตนเองและคนในครอบครัวนะครับ ถ้าใช่ถ้าชอบโทรเจรจาไปดูรถนะครับ